คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ สวัสดีวันวาเลนไทน์ครับวันนี้ 14 กุมภาพันธ์วันแห่งความรักครับ ขอให้มีความรักนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆในวันนี้นะครับ อีก 2 วันครับ 16 กุมภาพันธ์เราก็จะมาดูสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยแล้วครับ โค้งสุดท้ายครับ จัดสูตรใหม่มานะครับ จะเป็นสูตรปักหลักในช่วงนี้นะ อาจารย์ก็ลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะวัน13 กุมภาพันธ์ชุดล่างปักหลัก 10 ล่างหน่วยล่าง คลิปนี้เป็น 10 บนครับสถิติ 6 งวดมาฝากกันนะครับ ลองพิจารณาดูว่าชอบไหมปักหลัก 10 บนนะ สถิติ 6 งวดนะถ้าย้อนหลังไปเราจะเริ่มจากการคำนวณวันที่ 1 พฤศจิกายนงวดแรก นะเพื่อที่จะเฟ้นหา 16 พฤศจิกายน เราใช้หลักไหนในการคำนวณบ้าง หลักร้อยครับที่ขีดไว้ 1 ขีดนี่แหละ ตรงหลักร้อย ของรางวัลที่ 1 นี้ 2 ตัวล่าง 3 ตัวหน้าครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 3 ตัวท้ายครั้งที่ 1 หลักหน่วย 2 หลักแค่นั้นครับ หลักร้อยกับหลักหน่วย 3 ตัวท้ายครั้งที่ 1 2 ตัวนี้บวกกันครับ แล้วนำไปบวก 5 2 2 คงที่เอาละครับ สถิติ 6 งวดเดี๋ยวเราจะคำนวณกันนะครับในงวดนี้ เริ่มจากหลักร้อยครับงวดแรก ของวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ ผลการออกสลากเฟ้นหางวดต่อไปก็คือ 16 พฤศจิกายน หลักร้อยเลข 4 ครับ หลักหน่วย 3 ตัวท้ายครั้งที่ 1 เลข 5 ผลรวมคือเลข 9 ครับ บวกอะไรครับตัวเลขคงที่ 9นำไปบวก 5 2 2 9บวก5เป็น 14 ครับ 4 เดินหน้า 2 เป็น 6 6 เดินหน้า 2 เป็น 8 4 6 8 ครับ เราเป็นหา 10 บนนะครับ ผลการออก 3 ตัวบนงวดต่อมาออกอะไรครับ 6 6 1 10 บนครับเลข 6 มีไหมครับ ถูกต้องมีครับ สูตรเราถูกต้องนะครับ 6 เข้าตำแหน่ง 10 บน 6 6 1 งวดแรกผ่านครับงวดที่ 2 จะช้าอีกสักครั้งครับ หลักร้อยเลข 6 ครับ หลักหน่วย 3 ตัวท้ายครั้งที่ 2 เลข 8 ผลรวมคือ 14 เดินหน้าเท่าไหร่ครับ 5 2 2 14 บวก 5 เป็น 19 เอาเลข 9 9 เดินหน้า 2 เป็น 11 เอาเลข 1 1 บวก 2 ได้ 3 10 บน งวดนี้เราได้เลข 913 ครับ ผลการออกออก 994 แม่คู่หน้า 661 994 9 ก็ไม่พลาดครับ เข้าตำแหน่ง 10 บน 2 งวดผ่านไปครับ เฟ้นหา 10 บนโค้งสุดท้าย งวดต่อมาครับ ขออนุญาตบวกไปเลยนะครับ 9 บวก 4 เป็น 9บวก4เป็น13เดินหน้า5ครับเป็น18ได้เลข8 8เดินหน้า2เป็น10ใช้เลข0 0บวก2ได้2 802 16 ธันวาคม 201303 0ครับเข้าตำแหน่ง10บน3งวดผ่านไป งวดที่4ครับ3บวก2เป็น5เดินหน้า5เป็น10เอาเลข0 0บวก2ได้2 2ไปอีก2เป็น4 024ครับ30 ธันวาคมสิ้นปีเก่าครับ803 628 628 2ครับเข้าตำแหน่ง10บนเรียบร้อยครับ ทั้งหมด4งวดผ่านไป งวดที่5ครับ6บวก4เป็น10เดินหน้า5เป็น15ครับ15ได้เลข5ครับ5บวก2เป็น7 7บวก2เป็น9ครับ579ครับผลการออกอะไรครับ384 395 395 9เข้าตำแหน่ง10บนครับ5งวดผ่านไปครับงวดที่6 3บวก8เป็น11ครับเดินหน้า5เป็น16ได้เลข6 6บวก2เป็น8 8บวก2เป็น10ใช้เลข0 6 8 0 1 กุมภาพันธ์ครับ9 1 2 3 0 7 3 0 7ได้เลข0ครับเข้าตำแหน่ง10บน ครบครับ และจะมาถึงงวดที่16 กุมภาพันธ์แล้วนะครับ โค้งสุดท้ายปักหลัก10บน สถิติ6งวดครับ16 กุมภาพันธ์ เราใช้หลักร้อยครับเลข3บวกหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1เลข2ผลรวมคือเลข5บวกตัวเลขคงที่ครับ5 2 2 5บวก5ได้10ครับเอาเลข0 0เดินหน้า2ได้2 2บวก2เป็น4รอผลครับ เอาละครับเดี๋ยวทวน1รอบนะครับเรามาดูกัน เราใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1นะครับบวก5 2 2คงที่ งวดแรกครับ6เข้าตำแหน่ง10บนครับ6 1งวดที่2 9เข้าตำแหน่ง10บนครับ9 4งวดที่3 0เข้า0 3งวดที่4 2เข้า2 8งวดที่5 9เข้า9 5งวดที่6 0เข้า0 7ล่าสุด งวดที่7คือ16 กุมภาพันธ์นี่ครับที่จะถึงอีก2วันครับ10บน ได้เลข0เลข2เลข4โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย